สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กาแฟดำนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสุทธิชัยหยุ่นแล้วก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่4เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ คุณสุทธิชัยให้ชื่อว่า COP28 ประชุมสุดยอดวิกฤตภูมิอากาศที่คนไทยควรใส่ใจ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ การประชุมระดับโลกว่าด้วยสภาพภูมิอากาศปีนี้หรือที่เรียกกันว่า COP 28 ซึ่งจัดขึ้นที่ดูไบ แห่ง UAE เนี่ย เป็นหนึ่งในประเทศที่มีน้ำมันมากที่สุดในโลก จัดขึ้นที่ดูไบ เช่นนี้ ถือว่าย้อนแย้งหรือไม่ครับ เพราะว่าการจะแก้ปัญหา climate change ต้องลดการใช้พลังงานฟอสซิล ให้มากที่สุด เจ้าภาพเนี่ยเขาก็ตระหนักเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ เลยประกาศว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงด้านสภาพอากาศใดๆที่จะมีการเจรจากันในช่วง2สัปดาห์ของการประชุมสุดยอดในครั้งนี้ ที่เป็นจุดเด่นของการประชุมเนี่ยคือการเปิดตัวกองทุนที่เรียกว่ากองทุนการสูญเสีย และเสียหายอย่างเป็นทางการ เพื่อเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศ ว่ากันว่าการที่สามารถบรรลุข้อตกลงประกาศตั้งกองทุนนี้ถือว่าเป็นชัยชนะเล็กๆของกลุ่มประเทศที่ผลักดันเรื่องนี้มาอย่างช้านานแล้วนะครับ สุลต่านอัลจาเบอร์ซึ่งเป็นผู้นำของ UAE ในฐานะประธานงาน COP28 เนี่ยบอกว่าเราได้ส่งมอบประวัติศาสตร์ในวันนี้ เจ้าภาพเขาเรียกการประชุมหรือว่าการประกาศตั้งกองทุนนี้ว่าเป็นครั้งแรกที่มีการประกาศการตัดสินใจได้ตั้งแต่วันแรกของ COP เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเด็นเรื่องกองทุนและใครจะลงขันเท่าไหร่นี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับที่จะต้องมีการถกแถลงกันอย่างร้อนแรงมาโดยตลอด ผู้นำเกือบ200คนจากทั่วโลกที่เข้าร่วมประชุมปีนี้รู้ดีครับว่าจะต้องแสดงผลงานอะไรที่จับต้องได้มากกว่าทุกปีที่ผ่านมา เพราะเพียงแค่สุนทรพจน์และคำมั่นสัญญาว่าจะลดการส่งก๊าซเรือนกระจกเท่านั้นเท่านี้ในปีนั้นปีนี้ แค่นี้เนี่ยไม่อาจจะยืนยันความจริงใจแล้วก็จริงจังได้อีกต่อไปนะครับ จุดที่น่าสนใจหลักๆของการประชุมคราวนี้คือการเฝ้าติดตามความคืบหน้าที่ไม่ค่อยจะเป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่นัก เพื่อให้โลกสามารถควบคุมสภาวะโลกร้อนได้การประชุมปีนี้มีคนมาเข้าร่วมมากกว่าการประชุม COP 27 เมื่อปีที่แล้วถึง2เท่าด้วยกันถือว่าเป็นการประชุมใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาด้วยจำนวนผู้เข้าร่วมถึง 97,000 คนนะครับ รวมถึงพระเจ้าชาร์ลส์ที่3แห่งสหราชอาณาจักรและก็ประมุขแห่งรัฐและก็รัฐบาลอีกราวๆ180 คนด้วยกัน องค์การสหประชาชาติและเจ้าภาพคือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยบอกว่าการเจรจาจะมีความสำคัญที่สุดนับตั้งแต่ปารีสเมื่อปี 2558 และการระดมงบประมาณเพื่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสำหรับประเทศที่ยากจนถือเป็นวาระสำคัญ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มองว่าตัวเองเนี่ยเป็นสะพานเชื่อมระหว่างประเทศร่ำรวยซึ่งเป็นผู้ร้ายของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในอดีตมากที่สุด เชื่อมกับประเทศอื่นๆทั่วโลกที่มีส่วนทำให้เกิดภาวะโลกร้อนน้อยกว่าแต่กลับได้รับผลกระทบที่เลวร้ายที่สุด สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และเยอรมันประกาศทันทีว่าจะลงขันเจ้าละ100ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับกองทุนค่าเสียหายและสูญหายที่ว่านี้ ร่วมกับสหภาพยุโรปที่เสนอรวมกันแล้วเนี่ย246ล้านดอลลาร์สหรัฐ คาดว่าจะมีประเทศอื่นๆที่จะมาสมทบเพิ่มเติมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับแต่ยอดนี้เนี่ยมันยังห่างไกลจากเป้าหมายคือ100,000 ล้านดอลลาร์ที่เคยตั้งเอาไว้เยอะเหลือเกิน กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่รอเงินเยียวยานี้มีไม่ต่ำกว่า46ประเทศนะครับแล้วก็ต้องการความชัดเจนด้วยว่าในที่สุดเนี่ยประเทศร่ำรวยทั้งหลายจะทำตามคำมั่นสัญญาได้มากได้น้อยขนาดไหน ทั้งประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐแล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมในการประชุมนะครับ สหรัฐส่งรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสมาแทนพร้อมกับคำประกาศว่าจะให้สหรัฐเนี่ยมีบทบาทที่ขึงขังอย่างต่อเนื่องแต่สหรัฐกับจีนเนี่ยเป็นประเทศ ที่ก่อมลพิษรายใหญ่เป็นอันดับที่1และอันดับที่2ของโลกนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้นำของทั้งสองประเทศนี้ได้ออกแถลงการร่วมกันเพื่อเป็นการตอกย้ำถึงความพร้อมที่จะเดินหน้าเรื่องนี้ ส่งแรงกระตุ้นให้กับการประชุมCOP28 ที่ดูไบได้ในระดับหนึ่ง ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะมีผู้นำโลกมาร่วมงานแล้วเนี่ยนะครับยังคาดการณ์ว่าการประชุมครั้งนี้จะมีผู้เข้าร่วมอีกไม่ต่ำกว่า 70,000 คนด้วยกัน การรับเป็นเจ้าภาพจัดงานโดยประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อย่าง UAE เนี่ยทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ขึ้นมาไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งมีข่าวรั่วออกมาว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เตรียมที่จะใช้การประชุมเป็นเวทีเจรจาต่อรองข้อตกลงด้านพลังงานน้ำมัน และก็ก๊าซธรรมชาติ ยิ่งทำให้เกิดความระแวงคลางแคลงในวาระซ่อนเร้นของเจ้าภาพมากขึ้นนะครับจนเกิดคำถามว่าการประชุมรอบนี้เนี่ย จะสร้างความหวังว่าจะมีความคืบหน้าได้มากน้อยขนาดไหน เกรตา ทุนเบิร์กซึ่งเป็นนักรณรงค์หญิงด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเคยวิพากษ์การประชุมคราวนี้นะครับบอกว่า คงจะมีแต่การพ่นน้ำลายบลาบลาบลาเท่านั้นแหละครับเพราะว่าผู้นำโลกไม่ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงที่จะแก้ปัญหาอย่างถาวรเลย ในการประชุมเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยมีคำมั่นสัญญาว่าจะร่วมกันคงการเพิ่มอุณหภูมิของโลกไม่ให้เกิน2องศาเซลเซียส แล้วก็พยายามที่จะจำกัดไม่ให้เพิ่มสูงเกินกว่า 1.5 องศาเซลเซียสข้อตกลงปารีสหรือว่า Paris Agreement เมื่อปี 2015 ถือเป็นก้าวย่างสำคัญในการผลักดันให้เกิดมาตรการต่อปัญหาสภาพภูมิอากาศที่เกือบจะพร้อมใจกันทั่วโลกนะครับ แต่รายงานล่าสุดของสหประชาชาติเนี่ยที่ออกมาและตอกย้ำว่ายังไม่มีความคืบหน้าตามพันธสัญญานี้แต่ประการใด วาระสำคัญที่สุดของการประชุมรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นการบรรลุข้อตกลงที่จะให้แต่ละประเทศ ให้ความชัดเจนมากขึ้นในคำสัญญาหรือว่าพันธสัญญาที่จะดำเนินการตามแผนที่ตั้งเป้าเอาไว้ตามที่เสนอจากแต่ละประเทศเอง นี่แหละครับที่เรียกว่าการมีส่วนร่วมที่ประเทศแต่ละประเทศเนี่ยต้องไปกำหนดเอาเอง หนึ่งในความหวังคือการขยายวง ของคำมั่นสัญญาเรื่องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้มีขอบเขตกว้างขึ้นเพื่อให้ครอบคลุมการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมด รวมถึงกิจกรรมทางการเกษตรและก็ทางอาหารด้วยนะครับตรงนี้แหละครับ ที่จะมีผลกับประเทศไทยเราทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม ต้องถือว่าเป็นภารกิจหนักของรัฐบาลเลยนะครับที่จะต้องเริ่มวางแผนปฏิบัติการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะว่าการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยจะไม่ใช่เพียงเรื่องของนโยบายรัฐบาลอีกต่อไปแล้วนะครับหากแต่เอกชนทุกวงการจะต้องมีแผนการของตนเองว่าจะบรรลุเป้าหมายได้อย่างไร ไปถึงการที่เกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยทุกภาคส่วนจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมทำให้บรรลุเป้าของการลดก๊าซเรือนกระจกด้วย กระแสข่าวเนี่ยบอกว่า UAE ต้องการที่จะให้ทั่วโลกเนี่ยลงนามความตกลงในการเพิ่มขีดความสามารถของการผลิตพลังงานหมุนเวียนเป็น3เท่าจากปัจจุบันทำให้ได้ภายในปี 2030 สหรัฐอเมริกา จีน และก็ชาติสมาชิกอื่นๆในกลุ่ม G20 เนี่ยเห็นพ้องต้องกันแล้วนะครับแต่ยังต้องให้สมาชิกอื่นๆเนี่ยเดินตามอย่างกระตือรือร้นด้วยถึงจะมีผลในทางปฏิบัติที่แท้จริง คำถามต่อมาคือแล้วใครล่ะครับที่จะเป็นคนควักกระเป๋าออกมาให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยใครล่ะครับ ประเทศยากจนก็ทวงถามประเทศที่มั่งคั่งว่าความเหลื่อมล้ำมหาศาลทุกวันนี้เนี่ยจะแก้ไขได้ยังไง จึงต้องติดตามว่าสถาบันทางการเงินระดับโลกอย่างธนาคารโลกและก็ IMF เนี่ยจะยอมปรับกติกาในการปล่อยสินเชื่อให้กับประเทศด้อยพัฒนาด้วยเงื่อนไขที่ผ่อนผันมากขึ้นหรือไม่ ประเทศไทยเรามีการประกาศเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกมาหลายปีแล้วนะครับแต่รัฐบาลชุดนี้เนี่ยยังไม่ได้แสดงความกระตือรือร้นมากสักเท่าไหร่นักในประเด็นนี้ และก็ยังไม่เห็นความจริงจังในการเตรียมพร้อมโดยเฉพาะในระดับชุมชนและเกษตรกรที่จะต้องทำการบ้านอย่างเร่งด่วนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ